สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับ สมาร์ทนะครับ ก็ จะมาอธิบายอีเวนต์ การ์ดสวัสดีน้องปังปอนนะครับผม ก็พอดี อีเวนต์ ล็อกอินสวัสดิการน้องปังปอนเนี่ยนะครับ พอดี มีเพื่อนหลายคนไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมถึงได้การ์ดไม่ครบ หรือล็อกอินแล้ว ได้การ์ด ปังปอนบางคนได้ 8 ใบบางคนได้ 9 ใบบางคนได้ครบแล้วนะครับ มีหลายคนยังสงสัยนะครับ ก็วันนี้จะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะจ๊ะ ก็ ไม่ยากเลยนะครับ อีเวนต์นี้มันบอกว่าถ้ายอดไลค์เนี่ยถึง 30,000 ไลค์ ทางทีมงานนะครับ ก็จะแจก การ์ดสวัสดีน้องปังปอนเนี่ย2ใบ ทุกๆคนเลยในเกมนะครับผม แต่ มีแต่ด้วย แต่ตอนนี้ยอดไลค์ <laughs> ณเวลานี้นะครับ ก็เที่ยงคืน 15 นาทีแล้ว ตอนนี้ เป็นวันสุดท้ายของอีเวนต์เลยก็ว่าได้นะครับ อีเวนต์มันหมดวันที่ 20หรอมันให้ก่อน ก็ใกล้จะหมดอีเวนต์แล้วแหละ นะครับผม ก็ยังไม่ได้ครบ 30,000 ไลค์เลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอดนะครับ สำหรับคนที่รอคอย 2 ใบนี้จาก GM <laughs> ผมรอนะ แต่อด มาดูกันก่อน ตอนนี้ผมมี 9 ใบนะ ขาดอีกใบหนึ่งเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ตอนนี้ผมมี 9 ใบนะครับผม ก็เป้าหมายก็คืออยากได้เพชร 300 นะครับ หลายๆคนก็คงหวังอยู่เนาะเพชร 300 เฮ้ย จะทำไงให้ครบ โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกัน นะครับ นี่ผมมี 9 ใบ เอาไม่ใช่เข้าตรงนี้ มาเข้าตรงประกาศ นะครับ ใครไม่รู้รายละเอียดก็ มาเข้าตรงที่ประกาศนะครับผม ก็เข้าไปเลย นี่นะ เอา นี่ชึบ อย่างแรกนะครับ วิธีที่1ที่จะหาการน้องปอนได้ก็คือล็อกอินทุกวันนั่นเอง ตั้งแต่วันที่อีเวนต์มานะครับวันที่ 16 วันที่ 16 ถึงวันที่ อีเวนต์เท่าไหร่ 21 ใช่ไหมครับ 16 ก็นับไปครับ 16 17 8 19 20 21 คือจะได้ประมาณ 6 ใบนะครับสำหรับคนที่เข้าล็อกอินไม่ทันในวันอีเวนต์วันแรก ก็จะได้แค่ 5 ใบนะครับผม ก็ได้ประมาณ 5-6 ใบ เหมือนกัน แต่ผมก็ไม่แน่ใจกัน ผมได้ น่าจะ 5 ใบ 6 ใบนี่แหละโดยประมาณ นะครับผม ถ้าคนที่ ล็อกอินทุกวันก็ได้ชัวร์ๆเลยครับ 6 ใบ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ มันจะแจกไหมนะครับพรุ่งนี้วันที่ 21 นะครับ มันน่าจะแจกก่อนอัพอีเวนต์อัพใหม่นะครับอัพอีเวนต์ใหม่ ก็คือในนี้มันบอกว่ามันตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 21 ก็คือต้องได้ตั้งแต่คืนวันที่ 16 ก็คือวันที่อีเวนต์มา จนวันที่ก่อนจะอีเวนต์คือวันที่ 21 นะครับพรุ่งนี้อาจแจกแต่ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่การันตีว่ามันจะแจกหรือเปล่านะครับสำหรับพรุ่งนี้ วันที่ 21 วันสุดท้ายของอีเวนต์ การ์ดสวัสดีน้องปังปอนของเรากิจกรรมนี้นะครับ นะฮะ ก็ถ้านับก็คือได้ 6 ใบชัวร์ครับ ถ้าแจกพรุ่งนี้นะ รวมพรุ่งนี้ก็เป็น 6 ใบ ส่วนล็อกอินอันที่ 2 ก็คือ ถ้าเราล็อกอินเป็นรางวัลล็อกอินนะครับมันจะแจกให้ในกล่องข้อความนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า มันจะสุ่มแจกให้กับ คนในเซิร์ฟเวอร์กี่ใบอะไรยังไง แต่ผมได้มาประมาณ 2 ใบนะครับ 2 ถึง 3 ใบนี่แหละ ผมรู้สึกว่าเปิดในกล่องข้อความผมเจอการ์ดสวัสดีน้องปังปอน3ครั้ง วันละวันใบนั่นเอง ผมก็เป็น 8 ถึง 9 ใบนะครับผม ก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนนะครับสำหรับรางวัลล็อกอินผมไม่รู้ได้กันทุกคนหรือเปล่า แต่ผมได้มา3ใบแล้ว ส่วนอันสุดท้ายในการหาก็คือ การส่งใบ cover สีทองนะครับ ส่งให้กับเพื่อนของเรา นะครับ แล้วเพื่อนของเรานะครับ ต้องส่ง รางวัลให้กับเราเท่านั้นเราถึงจะได้รับ การ์ดสวัสดีน้องปังปอนะครับ ก็คือ เราเลื่อนเข้าไปนะครับ cover สีเขียวนะครับ ก็ส่งได้ ตามปกติ ก็ไม่ได้นะครับ แต่ cover สีทองอันนี้ก็คือคนที่ ไม่ได้เข้าเล่นเกมมานานพอสมควรแล้วประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะครับ ก็ ส่งไปเลย นี่ ส่งไปเลย แล้วถ้า จากเพื่อนคนนี้จริงๆ เราก็สามารถ โทรไปหาเพื่อนเลย โทรไลน์ทักไลน์ไปเลยว่าเข้าเกมเศรษฐีให้หน่อย พอเข้าเกมแล้ว มันจะมีให้ส่งรางวัลกลับคืนมากับคนที่เชิญเราเล่นเกมนะครับ ก็ให้เพื่อน เราคนนั้นครับ ส่ง ของรางวัลมาให้เรา ง่ายๆเลยเราก็จะได้การ์ดน้องปอนเลยนะครับ1คนต่อ1ใบ ใครที่มีเพื่อนเยอะ เพื่อนไม่ได้เล่นเกมแล้วครับ ก็ส่งได้เลยนะครับ ผมก็ส่ง ไปเลย แล้วก็ บอกเพื่อนให้เข้าเกมให้หน่อย <laughs> แล้วก็ส่ง รางวัลมาให้หน่อยนะครับ เราก็จะได้รางวัลเป็นแบบนี้นี่ ผมเพิ่งให้เพื่อนผมส่งมานะครับ นี่จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับว่า ขอบคุณสำหรับคำเชิญในการเล่นเกม พอเขาส่งรางวัลมาเราก็จะได้แพ็กการ์ดสวัสดีน้องปังปอนแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ครบใบแล้วนะครับ ก็สามารถไปรับ 300 เพชรได้เลยนะครับ ก็จะรับให้ดูเลยแล้วกัน นี่แคปไปก่อน ก็รับไปเลยนะครับ 10 ใบครบแล้ว สำหรับใครที่มีเพื่อน เพื่อนที่ไม่ได้ล็อกอินเยอะๆ มี ID ผีเยอะๆที่ในมือถือเราที่ เราไม่ได้เล่นแล้ว เราก็สามารถส่งให้ ID ของเราได้นะครับ แล้วก็มาแลก พวกทอง พวกหีบ อะไรนะ อัญมณีแบบเหนือธรรมชาติเนี่ยครับ ก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกเรื่องราวดีๆนะครับ เผื่อใครที่ยังสงสัยยังงงก็สามารถ คอมเมนต์ถามใต้โพสต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ที่ Subscribe กันนะตอนนี้ก็ 1,000 Subscribe แล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกัน see you next time ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอธิบายคูปองมากกว่าคูปองคะแนนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เนี่ยคูปองคะแนนเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆแล้วกันในคลิปหน้านะครับ ว่าเป็นยังไงคะแนนยังไง นับยังไงอะไรยังไง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ see you again next time แล้วเจอกัน บ๊ายบาย รักทุกคน จุ๊บจุ๊บ